เออทำงานไปแนะนำถามเขาไหมคะ
ขอโทษนะคะมีจะมาสมัครงานนะคะสมัครได้ไหมอะคะ
จะมาสมัครตำแหน่งอะไรอะคะ
อะไรก็ได้ค่ะทำได้หมดมีตำแหน่งไหนว่างไหมคะ
ก็มีค่ะ ถ้างั้นจะสมัครเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สมัครเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยว เอา ใบสมัครไปแบ่งกรอก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่าน้องคะแต่ว่าสัญญามีครบ5 ปีนะคะ ค่ะอ่านรายละเอียดดีๆด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะไปกรอกใบสมัครกัน
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเนี่ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วให้ทำอยู่ได้ทำทั้งวันทั้งคืนเลยจะออกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงยังออกไม่ได้นะสัญญายังไม่ครบเลย
ก็มันเหนื่อยอ่ะไม่เคยให้หยุดพักอ่ะให้ทำตลอดอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ
โอ้ยมึงทนทนไปหน่อยนะอีกนิดเดียวเองครบสัญญาแล้ว
อีกตั้งนานอีกตั้งหลายเดือนอ่ะโอ๊ยไม่ทำแล้วเว้ย
มึงอย่าบ่นเลยทำไปเถอะ
เจ้านายเจ้านายมันหนีออกไปแล้ว
ใครหนีหรอ
มันหนีออกไปแล้ว
อ้าวแล้วเงินเดือนที่เขาเบิกของฉันไปล่ะ
ไม่รู้ก็มันหนีออกไปแล้วอะ
เออไปไปไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง ฮัลโหลค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมคะ ค่ะพอดีมีเรื่องจะแจ้งความอะค่ะ พอดีมีลูกจ้างหนีไปอะค่ะแล้วคือเบิกเงินเดือนไปส่วนหนึ่งแล้วแต่แบบยังไม่ได้มาจ่ายแบบยังทำงานไม่ครบตามสัญญาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงรบกวนเชิญมาที่สำนักงานด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ